ตอนนี้มีข่าวดราม่าเกี่ยวกับวงการคอสเพลย์ เกี่ยวกับการคุกคามทางเพศ ซึ่งเราจะไม่ลงรายละเอียดนะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ให้ไปตาม วันนี้จะมาพูดถึงความเห็นส่วนตัว หรือว่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นในคดีในครั้งนี้คือมันค่อนข้างค่อนข้างหนักหนักหนักมากๆเลยหนักพอควรเลยนะ เพราะว่าการที่จะไปคุกคามเด็กที่อายุยังไม่ถึง สิบแปด ยังไม่บรรลุนิติภาวะ เขาอาจจะไม่มีแรงขัดขืนและขัดขืนไม่ได้ด้วย มันไม่ใช่เรื่องปกติธรรมดาที่มันเกิดขึ้นนะ มันไม่ใช่อะไรที่จะยอมรับได้ ไม่ใช่การที่ขอโทษแล้วก็ให้อภัยกันได้ แกแล้วคือแบบว่าเด็กคนนึงได้ถูกทำลายจิตใจไปแล้วเว้ย คือณตรงเนี้ยไม่สามารถกลับคืนมาได้แล้วอย่างแน่นอน แล้วโดยรวมแล้วคนทั่วไปเขาก็ไม่ยอมรับคอสเพลย์อยู่แล้ว แล้วยิ่งมาเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น เขาจะก็จะมองว่าก็ก็คอสเพลย์อ่ะก็ไม่เห็นแปลก ก็ก็สมควรโดนแล้วอย่างเงี้ยมันมันไม่ควรที่จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น ไม่ว่ากับวงการไหน กับใครที่ไหนเลย ในเมื่อคุณควบคุมของของตัวเองไม่ได้ คุณก็ควรจะตัดทิ้งเว้ย หลายๆคนในอ่าที่เป็นคอสเพลเยอร์อาจจะแบบว่าไม่ค่อยออกสังคม ซึ่งณจุดๆเนี้ยที่เขาจัดงานขึ้นมางานคอสเพลย์งานอนิเมะ งานเกม หรืออะไรต่างๆที่อยู่ในกลุ่มในวงการคอสเพลย์ที่เรารู้จักกัน มันจะเป็นพื้นที่ที่ควรจะมีความสุข ไม่ต้องมาระแวงว่าเอ้ยใครจะมาทำอะไรเรา มันควรเป็น safe zone ที่ดี แต่มันก็เกิดขึ้นในหลายๆงานแล้วแหละ แต่ว่าข่าวนี้สะเทือนใจแรงมาก แรงมากอยู่ หรือเจอหลายๆคนที่รู้จักในวงการคอสเพลย์ หลายคนเขาค่อนข้างที่จะกลัวผู้ชาย เจอเรื่องแบบนี้เข้าอ่ะ มันแย่ทั้งวงการคอสเพลย์ที่คนไม่ค่อยจะยอมรับกันอยู่แล้ว คือผู้ชายคนดีๆก็มีอะอย่างหลิวไม่ไม่ได้เป็นคนแพนิค ไม่ได้กลัวผู้ชาย แต่มาเจอข่าวนี้สะเทือนจนแบบว่าเฮ้ยเราเริ่มรู้สึกไม่เริ่มรู้สึกไม่โอเคแล้วอะแล้วอีกอย่างสังคมภายนอกที่เขาไม่รู้จักคอสเพลย์อะเขาก็คงไม่อยากให้บุตรหลานของเขา เข้าสังคมคอสเพลย์ก็อาจจะเป็นได้เพราะได้ยินข่าวแบบนี้ อารมณ์ประมาณว่าจะไปทำไม เห็นข่าวนั่นไหม เขาออกข่าวอยู่น่ะ ไม่ต้องไปหรอก อืม มัน มัน มันแย่ ตอนนี้ยังรู้สึกแย่เลย เอาเป็นว่าทุกคนคิดเห็นยังไงก็ลองคุยกันในคอมเมนต์ได้นะ ก็อยากรู้ความเห็นของทุกคนด้วย